มะพร้าวลอยน้ำค่ะ พอดีมะพร้าวมันร่วงหล่นลงจากต้น แล้วมันก็หล่นลงอ่างเก็บน้ำที่วัดคำโป้งเป้งค่ะ ก็มี คุณสมิงคุณพา แล้วก็คุณยายหมอน คุณยายทองช่วยกันเก็บมะพร้าวขึ้นมานะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเก็บมะพร้าวไปแจกจ่ายชาวบ้าน ที่ชาวบ้านต้องการเอาไปทำขนมเพื่อทำขนมมาใส่บาตรในวันห่อข้าวสากวันที่ 21 กันยายนนี่ค่ะ เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ค่ะ
ยายหมอนกำลังเก็บบักพร้าว เอาขึ้นรถซาเล้ง
ดูไหมเนี่ยมะพร้าว
ยายหมอนเอามาใส่รถซาเล้งเลย ถ่ายวิดีโอจ้า แรงงานคุณภาพทีมงานเดิม
เก็บเอาเก็บเอา เก็บเอามาใส่
เอามาลุ้นกันว่ามันสิได้บักพร้าวหน่วยนี่บ่เนี่ย เอาสู้ๆ
ลอยเอาลอยเอา
อ้าวใกล้ละใกล้แล้ว
เอามามา
ได้บ่เนี่ยได้บ่เนี่ย
เร็วคุณเผาเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอามือวีดน้ำเข้ามาแม่พี่อะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้วเอาไปไกลก็เก้าบาทที่เนี่ย
โอ้ย
เอา
เอาแน่ๆไป
เอารอบที่สองได้บ่รอบที่สองเนี่ยเอา
หนึ่งสองสาม
นั่น
ไปอีกแล้ว
รอบที่สองได้บ่เนี่ยรอบที่สอง เอาได้แล้วประสบผลสำเร็จ ได้มะพร้าวแล้วนะคะบางส่วน ตอนนี้กำลังจะไปเก็บต่ออีกสระลูกที่สอง อ้าวสระลูกต่อไปนะ
นี่หนึ่งหน่วย หน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวดับรถไปก่อน ย่างเอาเรือที่ได้เร็วขึ้นเด้อ
รับรถ
เอาตอนนี้ผู้ขับรถแหน่
ยายทองมาสมทบแล้วเด้อมีสองสาวแล้ววันนี้น่ะ
วางมือ
กำลัง เอาบักพร้าวสองหน่วย
โอ้ยกระยก
ตอนนี้เกี้ยวหักต้องใส่ความสามารถพิเศษนิดนึง ใส่แขนยาวๆยายทอง
สาธุ
ยายทองระวังเดินระวังหน่อยนะคะ
จับไว้จับไว้
แข็งแรงเลย
ได้แล้ว สองสาว ยังแข็งแรงอยู่
เอาคุณสมิงเอารถไปเสร็จ
เก็บมะพร้าวเสร็จแล้วตอนนี้เอามารวบรวมไว้ที่หน้าโรงฉัน
อันนี้ละนี่ละมัน
ได้มะพร้าวแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ใครอยากได้มาเอาเลยนะคะ เอาไปทำขนมค่ะ
อนุญาตให้ไปเก็บบักพร้าวมาไว้ให้หมู่แม่นบ่
แจกคนผู้เฒ่า
แจกผู้เฒ่าไปเฮ็ดบุญ ไปเฮ็ดขนม ไปเฮ็ดขนมข้าวต้ม
ค่ะขนมข้าวต้มเด้อ
<laughs> ผู้ใดเป็นผู้เฒ่ามาเอาบักพร้าวไปเฮ็ดขนมเด้อ <laughs> ผู้หนุ่มก็ได้ ผู้หนุ่มก็มาเอา
มะพร้าวยังเหลือนะคะ ใครอยากได้มารับอีกได้เลยค่ะ ผู้ใจบุญเก็บมาไว้ให้พวกเราแล้วค่ะ มาเลยมาเลยค่ะ จะได้บุญร่วมกันค่ะ